แกกวนประสาทลูกพี่ฉันเหรอ ตายซะไอ้เคน นี่แค่บอๆนะเจ้าเคน ต่อไป อย่าคิดจะมายั่วโมโหลูกพี่ฉันอีกเข้าใจ
แน่จริงไม่อยากโดนแทงก็เข้ามาสิ ฉันไม่กลัวพวกแกหรอก เคน นายอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ ฉันไม่ยอมให้นายตายเด็ดขาด
โซจู ฉันฝากเลี้ยงหมาที่บ้านด้วยนะ2 ตัว เออ
เคน เฮ้ย
คราวเนี้ยฉันจะไม่เอาเรื่องแก เอาเพื่อนแกไปซะ
เคน นายลุกขึ้นมาได้แล้ว พวกมันไม่กล้าทำอะไรนายแล้ว
ฮะ นี่ฉันยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ยโซจู ฉันกลับไปเลี้ยงหมาฉันได้แล้วใช่ไหม ขอบใจมากนะเพื่อน ฉันนึกว่าฉันตายไปแล้ว โซจู อุ้มหน่อยสิ
เฮ้ย มานี่ แล้วก็พวกนาย อย่าตามพวกเรามานะ ไม่งั้นเจอดีแน่